สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หมอของขวัญโชว์หมายศาลหลังถูกแซนฟ้อง เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นต่างพากันจับตามองคู่นี้กันไม่น้อยครับ เมื่อแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หนึ่งในหกคนบนเรือในคดีของนักแสดงสาวแตงโมนิดาได้ออกมาฟ้องร้องหมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมานั้น แซนพร้อมนายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์ทนายความได้นำหลักฐานเป็นเอกสารถอดความและคลิปจากไลฟ์ใน Facebook มายื่นฟ้องต่อศาลให้ดำเนินคดีกับหมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์หรือหมอเคสในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา กรณีหมอของขวัญนั้นได้ไลฟ์กล่าวหาแซนและคนบนเรือสปีดโบ๊ทซึ่งแซนได้กล่าวว่าหมอของขวัญได้เอ่ยชื่อพาดพิงตนในการไลฟ์เล่านิทานโดยสมมุติชื่อหกคนบนเรืออย่างเสียหายหลายครั้ง และกล่าวหาว่าตนสมองแหว่ง โดยที่เจ้าตัวนั้นไม่ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดทำให้พ่อแม่มีความไม่พอใจมาก พอไปไหนมาไหนก็มีแต่คนพูดถึงประเด็นนี้ ทั้งที่เคยเล่ารายละเอียดต่างๆให้หมอฟังไปแล้ว แต่ก็ยังมาพูดเรื่องนี้ และไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะมีแต่ความสนุกปาก แม้ไม่ได้ทำให้สาระสำคัญของคดีต้องเปลี่ยนแปลง และสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลกระทบต่อตนเองหลายด้าน ขนาดคนขับรถยังลาออก หลังถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำทั้งคืน ซึ่งหากได้รับผลกระทบจากใครอีก ก็จะออกมาปกป้องสิทธิ์ของตนเอง และล่าสุดนั้นหมอของขวัญก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหมายศาลพร้อมลงแคปชั่นว่าได้ค่ะ นายวิ จุดจุดจุดจัดให้ Facebook Live Page หมอของขวัญ Official เท่านั้นนะคะ วงเล็บเพจอื่นโดนแฮ็กนะคะ ความคืบหน้าไลฟ์วันไหนยังไง ไปกด Follow กันไว้ก่อน แต่งานนี้บอกได้คำเดียวครับ ว่าดับกันไปข้างหนึ่งค่ะแม่ งานนี้บอกเลยว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ ขอขอบคุณข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ